สวัสดีครับ นี่คือ S-DIMENSION นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ 5 โน้ตบุ๊กนะครับในงบประมาณ 15,000 ถึง 25,000 นะครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กขายดีน่าซื้อนะครับเน้นใช้งานทั่วไปนะครับไปจนถึงการเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว 1 ใน 5 รุ่นนี้นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับเดือนพฤศจิกายนปี 2023 นี้เลยนะครับจะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจก็เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับตัวรุ่นแรกรุ่นนี้นะครับก็เป็นตัวโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS นะครับเป็นตัว VivoBook 16 นะครับรหัสเนี่ยเป็นตัว X1605ZA นะครับก็เรียกว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่เป็นจอ 16 นิ้วนะครับอัตราส่วนเนี่ยได้เป็น 16:10 นะครับแล้วก็ได้เรื่องของจอนะครับที่สามารถกางได้ที่ 180 องศาด้วยนะครับขอบจอด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของตัวชัตเตอร์ปิดกล้องนะครับก็สามารถเปิดปิดกล้องได้นะครับในเรื่องวัสดุตัวเครื่องเนี่ยก็มาพร้อมกับพลาสติกนะครับเป็นสีดำทั้งเครื่องเลยนะครับคีย์บอร์ดก็สีดำเช่นเดียวกันนะครับฟอนต์จะได้เป็นสีขาว แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดตัวนี้จะไม่ได้มีมาให้นะครับส่วนมุมขวาบนของ Touchpad นะครับก็จะมีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor นะครับหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.88 กิโลกรัมนะครับในด้านตัวพอร์ตการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะครับบริเวณด้านซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีตัว USB 2.0 ครับ 1 ช่องนะครับส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็จะเริ่มต้นที่ตัว Audio Combo Jack ครับ 3.5 มิลจำนวน 1 ช่องนะครับถัดมาครับจะเป็นตัว USB 3.2 Type C ครับจำนวน 1 ช่องนะครับแล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type A นะครับที่มีให้ถึง 2 ช่องนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นตัว HDMI 1.4 จำนวน 1 ช่องนะครับส่วนในด้านสเปคของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัว CPU Intel Core i3 1215U นะครับเป็น CPU 6 Core 8 Thread นะครับส่วนตัว RAM นะครับตัวนี้ได้ RAM เป็น 8 GB DDR4 on board มา 1 ช่องนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับส่วนตัว Storage ครับตัวนี้ความจุจะได้ที่ 512 GB นะครับเป็นตัว SSD M.2 ครับ PCIe NVMe นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวหน้าจอเนี่ยตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะครับความละเอียด WUXGA นะครับแล้วก็ panel ที่ได้ไปเนี่ยก็จะเป็น panel IPS นะครับส่วนอัตราส่วนหน้าจอก็จะเป็น 16:10 นั่นเองนะครับส่วนตัวการ์ดจอครับรุ่นนี้มาพร้อมกับตัว iGPU อย่างตัว Intel UHD Graphics นะครับแล้วก็ส่วนตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 5 นะครับแบตเตอรี่เนี่ยได้เป็น 3 เซลล์ 42 วัตต์ hour นะครับราคาของเขานะครับก็อยู่ที่ 14,990 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับประกัน 2 ปีที่เป็น Carry In นะครับบวกกับประกันอุบัติเหตุครับ 1 ปีแรกจากทาง ASUS นะครับและจากสเปคโดยรวมของรุ่นนี้นะครับจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นหลักๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับที่เขาได้หน้าจอที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นหน้าจอขนาด 16:10 ใครที่ต้องการพื้นที่การทำงานเยอะๆนะครับได้จอใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจประมาณนึงเลยนะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องตัวสเปคเนี่ยก็ต้องบอกว่าเน้นใช้งานทั่วไปก็ถือว่าใช้งานได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับกับ i3 Gen 12 RAM 8 GB ที่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับใครที่เน้นใช้งานระยะยาวเนี่ยตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับส่วนจุดสังเกตสำหรับผมเนี่ยมีอะไรไหมนะครับก็แน่นอนแหละก็มีแค่ตัว USB 2.0 นะครับที่ยังมีมาให้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ซีเรียสแค่เอาไปเสียบเมาส์นะครับเสียบ receiver เมาส์ไร้สายอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วกับตัว USB 2.0 ตัวนี้นะครับและในตัวรุ่นที่ 2 รุ่นต่อมานะครับเรามาอยู่กับตัวโน้ตบุ๊กจากทาง HP กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น 15FC นะครับ M066AU นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วนะครับตัวเครื่องเนี่ยได้เป็นสีเงินนะครับแล้วก็ได้คีย์บอร์ดที่เป็นสีเทาเข้มๆนิดนึงนะครับแล้วก็สำหรับตัวฟอนต์ก็จะเป็นสีขาวนะครับในส่วนตัวไฟคีย์บอร์ดของรุ่นนี้ก็จะไม่ได้มีมาให้นะครับแล้วก็ฝั่งขวาล่างเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor ครับหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยนะครับก็จะอยู่ด้านล่างของ Number Pad นั่นเองนะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมของรุ่นนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1.59 กิโลกรัมนะครับและในเรื่องตัวพอร์ตของรุ่นนี้ครับบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็จะเริ่มที่ตัวพอร์ต USB Type A นะครับเป็นตัว USB 3 1 ช่องนะครับถัดมานะครับจะเป็นตัว HDMI 1.4B ครับจำนวน 1 ช่องนะครับแล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยก็จะเป็นตัว USB Type C นะครับจำนวน 1 ช่องนะครับส่วนท้ายสุดเลยนะครับก็เป็นตัว Audio Combo Jack ครับ 3.5 มิลจำนวน 1 ช่องนั่นเองนะครับส่วนด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีเป็นตัว USB 3 Type A นะครับจำนวน 1 ช่องด้วยกันนะครับในส่วนตัวสเปคของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัว CPU AMD Ryzen 5 ครับ 7520U นะครับตัวนี้เป็น CPU 4 Core 8 Thread นะครับตัว Core ตัว Thread เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่สำหรับในเรื่องของการกินไฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยนะแค่ 15 วัตต์เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว CPU ตัวนี้นะครับส่วนตัว RAM นะครับตัวนี้เป็น RAM 8 GB LPDDR5 นะครับก็จะไม่สามารถอัปเกรด RAM ได้นะครับจะเป็น RAM on board มานะครับส่วนตัว Storage ครับความจุจะอยู่ที่ 512 GB นะครับเป็นตัว SSD M.2 PCIe NVMe นะครับและสำหรับตัวหน้าจอครับรุ่นนี้หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วความละเอียด Full HD นะครับแล้วก็ panel ที่ได้ไปเนี่ยก็จะเป็น panel IPS นะครับส่วนตัวการ์ดจอนะครับก็จะเป็นตัว APU อย่าง AMD Radeon 610M นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว Wi-Fi 6 นะครับแบตเตอรี่เนี่ยได้เป็น 3 เซลล์ 41 วัตต์ hour นะครับราคาของเขานะครับก็อยู่ที่ 15,990 บาทนะครับในเรื่องของการรับประกันตัวนี้ก็ได้เป็นประกัน 2 ปีแบบ On-Site Service ด้วยนะครับก็สามารถแจ้ง call center นะครับให้ช่างเนี่ยมาซ่อมที่บ้านได้เลยนะครับหรือจะเป็นการแอดไลน์ผ่าน QR Code ที่หน้าเครื่องก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับในเรื่องของตัวประกันรุ่นนี้นะครับและโดยรวมของรุ่นนี้นะครับจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับก็แน่นอนว่าเป็นในเรื่องของน้ำหนักนะครับที่อยู่แค่ 1.59 กิโลเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างเบานะสำหรับโน้ตบุ๊กจอ 15.6 นิ้วนะครับแล้วก็ได้เรื่องของประกันที่เป็น On-Site Service 2 ปีด้วยนะครับก็ถูกใจสายที่ไม่อยากแบกไปศูนย์นะครับไม่อยากไป walk in ที่ศูนย์บริการนะครับก็แจ้งช่างมาซ่อมที่บ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ผ่าน QR Code ด้านหน้าเครื่องก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ประกอบกับได้เรื่องของตัว RAM ที่เป็น LPDDR5 ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่ากินไฟน้อยกว่า RAM DDR ทั่วไปก็น่าจะถูกใจสายที่เน้นแบตเตอรี่นานๆแน่นอนครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับแต่ก็มีจุดสังเกตครับก็คือในเรื่องของตัว RAM เนี่ยที่เป็น LPDDR5 เนี่ยมันจะไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้นะครับใครที่อยากอัพ RAM เป็น 16 จิกอะไรอย่างนี้อาจจะต้องผ่านรุ่นนี้ไปนะครับอาจจะต้องไปซื้ออีกรุ่นนึงถ้าใครที่ชอบ HP จริงๆก็ต้องไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรหัส 0116 ถ้าเป็นรุ่นนั้นนะครับก็จะต้องเพิ่มเงินมาอีกสักประมาณ 4-5,000 บาทนะครับแต่ว่าจะได้ในเรื่องของตัว RAM ที่เป็น 16 จิกไปเลยนะครับแล้วก็ได้เรื่องของตัว Microsoft Office แท้ด้วยก็เรียกได้ว่าจบนะเพิ่มมาอีก 4-5,000 นะครับใครที่มีงบเพิ่มขึ้นนะครับก็จะผ่านรุ่นนี้นะครับไปเล่นตัว 0116 AU ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมก็มีทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันถ้าเกิดผมแนะนำรุ่นไหนแล้วนะครับก็จะแนะนำพิกัดไปด้วยนะครับใครที่อยากดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้นะครับ และสำหรับในรุ่นที่ 3 นะครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊ก ASUS กันอีกแล้วนะครับ เป็นตัวซีรีส์ VivoBook 14 นะครับ รหัสรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น M1404FA นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 14 นิ้วนะครับ ส่วนวัสดุของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ทั้งเครื่องเลยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับสีที่เป็นสีดำทั้งเครื่องนะครับ บริเวณคีย์บอร์ดก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ ตัวฟอนต์ที่ได้ไปนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วแบบนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ layout คีย์บอร์ดที่ไม่ได้มีในเรื่องของตัว number pad มาให้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวไฟคีย์บอร์ดครับรุ่นนี้ก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ ส่วนขอบจอด้านบนนะครับเขาก็จะมีตัวชัตเตอร์ปิดกล้องนะครับ ก็สามารถเลื่อนเปิดปิดกล้องได้นะครับ แล้วก็จอของเขาเนี่ยก็สามารถกางได้ที่ 180 องศาด้วยนะครับ ส่วนบริเวณมุมขวาบนของ touchpad นะครับเขาก็จะมีในเรื่องตัว fingerprint sensor นะครับ หรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องได้เลยนะครับ น้ำหนักโดยรวมของเขานะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1.39 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับสำหรับในด้านของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็เริ่มต้นที่บริเวณฝั่งซ้ายมือนะครับจะมีตัว USB 2.0 Type A นะครับจำนวน 1 ช่องนะครับส่วนด้านขวานะครับก็จะเริ่มที่ตัวพอร์ต Audio Combo Jack ครับจำนวน 1 ช่องนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัว USB 3 Type C ครับจำนวน 1 ช่องนะครับแล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type A นะครับส่วนท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นตัว HDMI 1.4 จำนวน 1 ช่องนะครับและสำหรับในเรื่องตัวสเปคนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ CPU AMD Ryzen 5 ครับ 7520U เป็น CPU 4 Core 8 Thread นะครับส่วนตัว RAM นะครับตัวนี้เป็น RAM 16 GB นะครับเป็น LPDDR5 on board นะครับส่วนตัว Storage ครับตัวนี้ความจุจะได้ที่ 512 GB นะครับเป็นตัว SSD M.2 PCIe NVMe นะครับและสำหรับตัวหน้าจอของรุ่นนี้ครับขนาดหน้าจอเป็น 14 นิ้วความละเอียด Full HD นะครับส่วน panel ที่ได้ไปนะครับก็จะเป็น panel TN นะครับสำหรับตัวการ์ดจอของรุ่นนี้ก็เป็นตัว AMD Radeon 610M นะครับและสำหรับตัว OS ของรุ่นนี้นะครับนอกจากจะมี Windows 11 Home แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องตัว Microsoft Office แท้นะครับติดเครื่องพร้อมใช้งานได้ถาวรตลอดชีพเลยนะครับสำหรับตัว Wi-Fi ของรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 6E นะครับแบตเตอรี่เนี่ยได้เป็น 3 เซลล์ 42 วัตต์ hour นะครับและราคาล่าสุดนะครับก็อยู่ที่ 18,990 บาทนะครับส่วนประกันนะครับก็จะได้เป็นประกัน 2 ปี Carry In นะครับและก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกนะครับและโดยรวมของรุ่นนี้นะครับจุดที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นหลักๆเลยนะครับก็แน่นอนแหละว่าเป็นในเรื่องของน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ 1.39 กิโลนะครับก็น่าจะถูกใจสายพกพากันประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับและในส่วนของสเปคเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับก็จบในเรื่องของการใช้งานทั่วไปประมาณนึงนะครับทั้งได้ในเรื่องของ CPU ที่เป็น Ryzen 5 Series 7000 นะครับแล้วก็ RAM เป็น 16 GB พร้อมยังมีในเรื่องของ Microsoft Office ของแท้มาให้แล้วนะครับคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับกับงบประมาณนะครับอยู่ที่ 18,990 บาทนะครับส่วนข้อสังเกตมีอะไรไหมนะครับก็สำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบจอที่เป็น IPS นะครับผมก็เลยมองว่าจอที่เป็น TN เนี่ยยังเป็นจุดสังเกตอยู่สำหรับตัวรุ่นนี้นะครับจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่คนใช้งานด้วยนะครับว่าซีเรียสในเรื่องของหน้าจอมากน้อยแค่ไหนนะครับ และสำหรับตัวรุ่นที่ 4 นะครับมาอยู่กับโน้ตบุ๊กของ Lenovo กันบ้างนะครับตัวนี้เป็นซีรีส์ IdeaPad Slim 3 นะครับรหัสเนี่ยเป็นตัว 15IAH8 นะครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับตัวเครื่องนะครับก็มาพร้อมกับวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับทั้งเครื่องเลยนะครับตัวคีย์บอร์ดนะครับก็ได้เป็นสีเทาเข้มฟอนต์สีขาวนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับสำหรับด้านขวาบนสุดของตัวเครื่องนะครับก็จะมี Fingerprint Sensor นะครับก็จะอยู่บริเวณที่ปุ่ม Power เลยนะครับและตัวจอของเขานะครับก็สามารถกางได้ที่ 180 องศาด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับของขอบจอเนี่ยจะมี webcam shield มาให้นะครับก็สามารถเลื่อนเปิดปิดกล้องได้นะครับส่วนน้ำหนักโดยรวมของเขานะครับก็อยู่ที่ 1.62 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับสำหรับเรื่องตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็เริ่มที่ตัวพอร์ต Audio Combo Jack 3.5 มิลจำนวน 1 ช่องนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type C จำนวน 1 ช่องนะครับที่สามารถต่อในเรื่องของตัวจอได้นะครับแล้วก็สามารถชาร์จผ่าน Type C ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับก็คือเขารองรับในเรื่องของ Display Port นะครับแล้วก็รองรับในเรื่องของการต่อเป็น Power Delivery ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนพอร์ตถัดมานะครับจะเป็นตัวพอร์ต HDMI ครับ 1.4 จำนวน 1 ช่องนะครับและส่วนท้ายสุดนะครับก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type A จำนวน 1 ช่องนะครับส่วนบริเวณด้านขวาของเขานะครับก็จะเริ่มที่พอร์ต SD Card Reader นะครับจำนวน 1 ช่องนะครับส่วนถัดมาที่เป็นส่วนท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type A จำนวน 1 ช่องนะครับและสำหรับในส่วนสเปคของรุ่นนี้นะครับก็ใช้เป็นตัว CPU Intel Core i5 12450H นะครับเป็น CPU 8 Core 12 Thread ตัว RAM ของรุ่นนี้ครับเป็น RAM 16 GB LPDDR5 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น RAM on board มานะครับก็จะไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้จากนี้อีกแล้วนะครับส่วนตัว Storage นะครับตัวนี้ความจุจะได้ที่ 512 GB นะครับเป็น SSD M.2 PCIe NVMe นะครับสำหรับตัวหน้าจอในตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD นะครับแล้วก็ได้ panel ที่เป็น IPS ด้วยนะครับพร้อมกับการ์ดจอที่เป็น iGPU นะครับอย่าง Intel UHD Graphics นะครับแล้วก็ OS เนี่ยมาพร้อมกับ Windows 11 Home นะครับแล้วก็แถมในเรื่องของตัว Microsoft Office แท้นะครับก็พร้อมใช้งานถาวรตลอดชีพเลยนะครับสำหรับตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 6 แบตเตอรี่เนี่ยได้เป็น 3 เซลล์ 47 วัตต์ hour นะครับราคาของเขานะครับล่าสุดก็อยู่ที่ 19,490 บาทนะครับโดยรวมของรุ่นนี้ครับจุดเด่นหลักๆจากตัวสเปคเลยนะครับก็แน่นอนว่า CPU เนี่ยได้เป็น S Series นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น CPU ที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายประมาณหนึ่งเลยกับตัว i5 นะครับ 12450H ตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดด้วยนะครับก็แน่นอนว่าสามารถใช้งานในห้องมืดๆนะครับหรือว่าที่มืดๆก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เรื่องของประกันที่เป็น Premium Care 3 ปีนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็น On-Site Service นั่นแหละส่วนจุดสังเกตก็มันจะมีอยู่นิดนึงนะครับตรงที่รุ่นนี้เนี่ยจะไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มแรมได้แต่จริงๆแล้วแรม 16 จิกเนี่ยมันก็ถือว่าเพียงพอนะสำหรับคนที่เอาไปใช้งานทั่วไปนะครับหรือว่าคนที่ท่องเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆหรือใช้งานที่อาจจะไม่ได้หนักมากนะครับก็ต้องบอกว่าแรม 16 จิกเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ และสำหรับรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ 5 ของคลิปนี้ครับเรามาอยู่กับตัว ASUS VivoBook Pro 15 นะครับก็ดีไซน์เนี่ยจะเหมือนโน้ตบุ๊กทำงานทั่วไปเลยนะครับขนาดจอจะอยู่ที่ 15.6 นิ้วนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยมาพร้อมกับสเปคที่จะเหมือนกับโน้ตบุ๊กเกมมิ่งเลยนะครับก็คือมาพร้อม CPU ที่เป็น H Series นะครับแล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอแยกที่เป็น RTX 3050 ด้วยนะครับส่วนตัวรหัสรุ่นเต็มๆของรุ่นนี้นะครับก็คือจะเป็นตัว D6005QC HN502W นะครับส่วนวัสดุของรุ่นนี้นะครับโดยรวมเนี่ยจะได้เป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าฝาหลังเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับสีของตัวเครื่องนะครับก็จะมาพร้อมกับสีที่เป็น Quiet Blue นะครับก็จะออกสีน้ำเงินสีกรมประมาณนึงอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะได้เป็นสีดำนะครับเป็น Full Size นะครับมี numpad ให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor ที่ปุ่ม Power ด้วยนะครับสำหรับไฟคีย์บอร์ดของรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับส่วนตัวจอเนี่ยก็สามารถกางได้ที่ 180 องศานะครับแล้วก็บริเวณขอบจอด้านบนนะครับเขาก็จะมี webcam shield มาให้ครับสามารถเลื่อนเปิดปิดกล้องได้ ส่วนระบบระบายความร้อนนะครับก็ตัวนี้แน่นอนครับจะคล้ายๆกับ gaming เลยคือจะมีพัดลมให้ 2 ตัวนะครับแล้วก็มี heat pipe 2เส้นนะครับส่วนในด้านของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็บริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี USB 2.0 นะครับจำนวน 2 ช่องนะครับส่วนบริเวณด้านขวานะครับก็จะเริ่มที่ตัว Audio Combo Jack ครับ 3.5 มิลจำนวน 1 ช่องนะครับถัดมาครับจะเป็นตัว Micro SD Card Reader ครับอีก 1 ช่องครับแล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยจะเป็นตัว USB Type C นะครับแล้วก็จะมี HDMI 1.4 นะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดเลยนะครับก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type A นะครับจำนวน 1 ช่องนะครับในด้านตัวสเปคโดยรวมของรุ่นนี้ครับ CPU มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 5600H นะครับเป็น CPU 6 Core 12 Thread นะครับส่วนตัว RAM นะครับตัวนี้เป็น RAM 16 GB DDR4 on board นะครับก็จะไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้แล้วนะครับแล้วก็ตัว Storage นะครับได้ความจุที่ 512 GB นะครับเป็นตัว SSD M.2 PCIe NVMe นะครับส่วนตัวหน้าจอนะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับความละเอียดได้เป็น Full HD นะครับแล้วก็ Panel เนี่ยเป็น IPS แล้วก็ยังมาพร้อมกับ refresh rate นะครับที่ 144 Hz ด้วยนะครับส่วนในเรื่องตัวการ์ดจอตัวนี้เป็นตัว NVIDIA GeForce RTX 3050 4 GB GDDR6 ในเว็บไซต์ของ ASUS เนี่ยเขาก็เคลมว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Driver นะครับที่เป็นตัว Studio ด้วย ในส่วนตัว Wi-Fi ก็จะมาพร้อมกับ Wi-Fi 6 นะครับและในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ได้เป็น 3 เซลล์ 50 วัตต์ hour นะครับส่วนตัวราคาล่าสุดของรุ่นนี้ครับก็อยู่ที่ 23,990 บาทนะครับและสำหรับโดยรวมของรุ่นนี้ก็แน่นอนครับจากสเปคที่เราเห็นเนี่ยจุดเด่นหลักๆของรุ่นนี้เนี่ยก็แน่นอนครับว่ามาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูค่อนข้างเรียบนะครับแต่ว่าสเปคเนี่ยมาพร้อมกับสเปคที่เป็น gaming ก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานด้าน 3D นะครับหรือว่าสาย creator เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับที่น่าสนใจมากๆก็ได้ CPU ที่เป็นตัว H Series นะครับแล้วก็ได้การ์ดจอที่เป็น 3050 นะครับหรือจะเป็นสายเกมครับอย่างที่บอกไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยก็สามารถรันเกมได้นะครับเกม Triple A หลายๆเกมนะครับกับการ์ดจอตัวนี้เนี่ยก็สามารถรันได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบางเกมอาจจะปรับได้ไม่สุดอะไรประมาณนี้นะครับด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าสามารถตอบโจทย์การเล่นเกมได้นะครับหรือสายทำงานด้านกราฟิกอย่างที่บอกไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2D หรือว่า 3D เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ มากๆนะครับส่วนตัวจุดสังเกตหลักๆเนี่ยมีอะไรไหมครับก็แน่นอนครับตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming นะครับด้านการอัปเกรดเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างจำกัดเรียกได้ว่าทำไม่ได้เลยดีกว่านะครับก็คืออัพแรมไม่ได้นะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มความจุก็ต้องถอด SSD ตัวเก่าออกนะครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปซึ่งมันยุ่งยากนะมันต้องโคลนหรือว่ามันต้อง install อะไรใหม่ต่างๆนะครับซึ่งก็น่าจะไม่เหมาะกับคนส่วนใหญ่ที่เอาไปอัปเกรดนะครับถ้าเกิดใครชอบอัปเกรดตรงนี้นะครับก็แนะนำให้ไปเล่น gaming เลยดีกว่านะครับก็คือได้ SSD เพิ่มอีก1ลูกนะครับแรมอัพสูงสุดที่32 จิกอะไรอย่างนี้นะครับ rate ราคาประมาณนี้เนี่ยในหลายๆแบรนด์เนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับก็เหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้เป็นสายเกม 100% นะครับก็คือเน้นทำงานด้วยเน้นพกพาด้วยนะครับเพราะว่าน้ำหนักโดยรวมของเขาเนี่ยอยู่แค่ 1.8 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นสายพกพาด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าน่าสนใจแต่ถ้าเกิดใครที่คิดว่าเอาไปเล่นเกมจริงจังเลยนะครับก็แนะนำให้ผ่านตัวนี้ไปนะครับไปเล่นตัว gaming ก็จะ work กว่านะครับและถ้าให้สรุปอีกรอบแบบสั้นๆนะครับสำหรับ 5 รุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็รุ่นแรกครับก็ตอบโจทย์การใช้งานทั่วไปอยู่แล้วนะครับดูหนังฟังเพลงทั่วไปนะครับทำงาน Microsoft Word Excel ทั่วไปครับแล้วก็ได้จอเป็น IPS ด้วยนะครับสีสันเนี่ยค่อนข้างดีกว่าจอ TN ส่วนรุ่นที่2ครับเป็นตัว HP นะครับรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าได้ประกัน On-Site Service ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบไปศูนย์บริการนะครับชอบในการให้ช่างมาซ่อมที่บ้านเนี่ยตัว HP ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้สเปคที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปเหมือนตัวแรกนั่นแหละนะครับและสำหรับตัวที่ 3 อย่างตัว M1404FA นะครับก็เรียกว่าเป็นสเปคที่ค่อนข้างจบแล้วนะครับกับ Ryzen 5 RAM 16 Office แท้มีให้นะครับจอ 14 นิ้วน้ำหนักเบาแน่นอนครับสายพกพานะครับเน้นน้ำหนักเบาๆนะครับแบกไปนู่นไปนี่ตัวนี้ก็น่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับและในรุ่นที่4นะครับกับตัว Lenovo เนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่สเปคค่อนข้างจบเหมือนกันนะครับ i5 Series H RAM 16 ได้จอ 15.6 นิ้ว Panel IPS นะครับมี Office แท้ให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างจบเหมือนกันนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับอย่างตัว VivoBook Pro 15 นะครับรุ่นนี้ก็แน่นอนครับก็ตอบโจทย์การใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับสายเล่นเกมนิดหน่อยนะครับสายทำกราฟิก Content Creator นะครับแน่นอนว่ารุ่นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆประมาณหนึ่งเลยนะครับและทั้งหมดทั้งมวลของ 5 รุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อการเลือกซื้อเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมจะมีโน้ตบุ๊กอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ